สวัสดีครับผมพอดีช่วงนี้งานเกษตรก็เสร็จสมบูรณ์เกิน 80% นะครับเรื่องการปลูกนี่ก็ ไปเรื่อยๆนะครับก็พอมีเวลาว่างวันนี้ก็เลยมารวบรวมข้อมูลที่น่าจะมีประโยชน์อยู่นะ มาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ 5 สาเหตุหลักๆที่มักทำให้ดินปลูกของเราเนี่ยมันเสื่อมคุณภาพลงที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่า กลั่นกรองมาจากประสบการณ์ที่ได้สังเกตได้ทดลองทำ ซึ่งภาพในคลิปนี้อาจจะมีไม่เยอะนะครับแต่ฟังแล้วจะเข้าใจเองเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเป็นข้อๆ5สาเหตุหลักที่มักทำให้ดินเสื่อมมีอะไรบ้าง1ละขาดการเติมอินทรีย์วัตถุครับโดยเฉพาะในสวนที่ปลูกในเชิงการค้าเนี่ยและนิยมใส่ปุ๋ยเคมีเพียงอย่างเดียวพืชที่เราปลูกเนี่ยจึงไม่มีทางเลือกที่จะรอรับอย่างเดียวแต่ถ้าหากใส่ทันต่อความต้องการของพืชเนี่ยก็ดีไปนะครับ แต่หากใส่เยอะเกินไป หรือหากใส่ผิดช่วงเวลา พืชก็จะดูดซับดูดซึมไม่ทันทำให้เกิดการสิ้นเปลืองทำให้ต้นทุนสูงแถมยังทำให้คุณภาพของดินเนี่ยลดลงแต่ไม่ใช่ลดลงเพราะปุ๋ยเคมีนะเพราะปุ๋ยเคมีเนี่ยเป็นธาตุอาหารพืชเพราะว่าเราขาดการเติมอินทรีย์วัตถุลงไปด้วยนั่นเองครับใส่แต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวแล้วแต่ละปีไม่เติมอินทรีย์วัตถุลงไป รับรองว่านานเข้าดินเสื่อมคุณภาพแน่นอนครับ นี่คือสาเหตุที่1สาเหตุที่2ก็คือเคลื่อนย้ายอินทรีย์วัตถุออกจากแปลงก็คือมีการนำเอาเศษกิ่งไม้ใบไม้ออกจากแปลงของเราโดยเฉพาะหลังฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยเราก็จะมีการตัดแต่งกิ่งนะครับบางสวนก็จะนำไปเผาไฟบ้างปัญหาคือมันรกกลัวไฟประมาณนี้แต่สำหรับผมเนี่ยก็จะเอากองไว้โคนต้นนะครับเดี๋ยวพอถึงหน้าฝนมันก็ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยไปเองหรือ หลังตัดหญ้าเนี่ย บางคนก็เห็นแปลงรกก็มักจะเอาไปทิ้งที่อื่นแต่ถ้าเอามากองรวมกันรอบโคนต้น ผ่านแค่ฤดูฝนเดียวครับหาไม่เจอเลยไม่รู้มันหายไปไหนที่ไหนได้มันถูกย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยบำรุงดินในแปลงของเรานั่นเองครับอย่างที่3ก็คือใช้ปุ๋ยเคมีแบบผิดๆติดต่อกันนานโดยเฉพาะการใช้ปุ๋ยสูตรไนโตรเจนนะครับและสูตรพวกแอมโมเนียมต่างๆเนี่ย หากเราใช้ติดต่อกันนานมันจะทำให้ดินปลูกของเราเนี่ยมีสภาพเป็นกรดได้นะครับหรือหากใช้วัสดุปูนติดต่อกันนานๆเนี่ยโดยไม่ได้วัดค่า pH ของดินไม่รู้ว่าดินของเราเนี่ยเป็นกรดเป็นด่างเป็นกลางก็ใส่ซ้ำๆเข้าไปอาจทำให้ดินที่มันมี pH ที่เหมาะสมเนี่ยกลายเป็นสภาพที่เป็นดินด่างได้นะครับหากใส่วัสดุปูนสูงเกินไปนะหรือถ้าหากใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูงเกินไปก็อาจทำให้ดินกลายเป็นกรดได้เพราะว่าค่าที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของพืชที่นักวิชาการเขาได้วิเคราะห์แล้วก็ทดลองมาเนี่ยก็คือ 5.5 ถึง 6.5 นะครับเสริมอีกนิดนึงนะครับหากเราจะใช้ปุ๋ยเคมีให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแบบไม่ทำให้ดินเสียเนี่ยเราควรเอาปุ๋ยเคมีไปผสมกับปุ๋ยอินทรีย์อย่างเช่นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก อัตราส่วน 1:1 1:2 หรือ 1:3 ก็ได้นะครับอย่างเช่นปุ๋ย เคมี1ส่วนที่ผมเคยใช้นะปุ๋ยเคมี1กิโลเนี่ยผมก็จะเอาไปผสมกับปุ๋ยคอกอีก5กิโลประมาณนี้นะครับคนให้เข้ากันแล้วค่อยเอาไปหว่านรอบโคนต้นเพราะว่าปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ยมันจะมีประจุลบครับซึ่งปุ๋ยเคมีส่วนใหญ่จะมีประจุบวกประจุลบจะช่วยจับประจุบวกไว้ก็คือไม่ให้ละลายออกไปในปริมาณที่รวดเร็วเกินไปให้ละลายอย่างช้าๆปลดปล่อยอย่างช้าเพื่อทันต่อความต้องการของพืชนั่นเองครับดินไม่เสียด้วยดินดีด้วยถ้าใส่แบบนี้นะอย่างที่4ก็คือใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชโดยเฉพาะในกลุ่มฆ่าเชื้อราและฆ่าแมลงต่างๆนะครับ เพราะว่าเชื้อราที่นักวิชาการเขาคิดค้นมาให้เกษตรกรได้ใช้เนี่ยอย่างเช่นพวกไมคอไรซาบิวาเรียเมทาเลเซียมทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเชื้อรากลุ่มสร้างสรรค์ที่จะไปทำลายเชื้อราหรือแบคทีเรียกลุ่มก่อโรคนะครับหากเราใช้ พวกสารกำจัดศัตรูพืชโดยเฉพาะในกลุ่มฆ่าเชื้อราเนี่ยมันก็จะไปทำลายเชื้อรากลุ่มดีที่มีอยู่ในดินของเรานั่นเองในเมื่อเชื้อราหรือแบคทีเรียที่อยู่ในดินถูกทำลายถูกกำจัดปัญหาที่ตามมาก็คือดินไม่มีชีวิตอินทรีย์วัตถุไม่เกิดการย่อยสลายดินไม่มีโพรงอากาศก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้ดินเสื่อมนั่นเองครับสาเหตุอย่างที่5ก็คือไม่มีการใช้ปุ๋ยพืชสดบำรุงดิน เช่นหลังปลูกพืชไร่แทนที่จะเอาพืชตระกูลถั่วไปปลูกต่อเพื่อสลับเพิ่มไนโตรเจนให้กับดินอย่างเช่นถั่วเหลืองถั่วเขียวหรือไม่ก็สโหนปอเทืองก็คืออาจจะหว่านแล้วไถกลบก่อนฤดูการปลูกก็ได้นะครับอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มไนโตรเจนในดินเพราะว่าพืชพวกนี้เนี่ยพืชตระกูลถั่วเนี่ยมันจะมีปมที่รากซึ่งมันจะเป็นที่อยู่อาศัยของแบคทีเรียที่มีชื่อว่าไรโซเบียมมันจะตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาเก็บไว้ที่ปมรากแล้วอยู่ด้วยกันกับรากพืชแบบเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันสุดท้ายมันก็เหมือนกับคลังปุ๋ยไนโตรเจนผืนใหญ่เลยถ้าเราหว่านเป็นแปลงใหญ่นะในดินปลูกของเราก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้ดินปลูกของเราเสื่อมได้ครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมได้เคยทำมาตั้งแต่มาทำเกษตรก็เลยพอมีข้อมูลนำมาเล่าให้ฟังลองนำไปพิจารณาลองนำไปใช้ดูรับรองดินดีแน่นอนสวัสดีครับ